กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะฮะสินค้าอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะพี่เต๋าก็ใช้นะฮะ
ครับ
ใช้มา2หลอดแล้วนะคะและคิดว่าจะใช้ต่อไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะความแตกต่างของ
อืม
G Herb หนึ่งเนี่ยใครที่ดื่มชากาแฟหรือดื่มน้ำอัดลมหรือสูบบุหรี่เนี่ยไอตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกำจัดคราบนะฮะกำจัดคราบพลักต่างๆนะฮะแล้วก็ พระเอกของเขาคือการเขาเรียกว่าทำให้คนที่มีกลิ่นปากเนี่ย
อืม
ลดการมีกลิ่นปากเกือบ 100% โดยการที่คุณใช้ปริมาณที่นิดเดียว
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปใส่เต็มแปรงใส่นิดเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะคุณจะใช้ได้ยาวนานฟันผุหินปูนอันนี้เด็กๆไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม อืม
วันนี้ G Herb คุณผู้ชมนะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
อ่ะ1หลอดในขนาด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับราคาหลอดละ230 บาทนะฮะแต่ถ้าวันนี้ใครอยากจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อ5หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนแต่ถ้าใครอยากเก็บเงินปลายทางนะฮะเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีครับสแกน QR Code ได้เลยที่มุมขวาหน้าจอนะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อลงโฆษณานะครับก็อย่าลืมครับเบอร์นี้ครับ
ค่ะ
090-089-9995 นั่นเองนะครับ
อ่ะมากันต่อข่าวต่อไปค่ะ
เราไปดูนี่ดีกว่าครับแม่หมูครับโพสต์ปมส้มและคุณพิมรี่พายดราม่าบอกว่าเห็นใจโดนมาเยอะพวกขอทานออนไลน์นะฮะ
อืม
คือมันกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมากับเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์อย่างคุณพิมรี่พายที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 54 เนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือคุณส้มครับที่ประกอบอาชีพค้าขายตามตลาดนัดแล้วก็ขายออนไลน์แถมยังเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวถึง3คนด้วยกันนะฮะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยคุณส้มเนี่ยเกิดล้มลงหน้ากระแทกกับที่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนทำให้เธอกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ
ค่ะ
ด้วยการช่วยเก็บของแล้วก็ขยะที่อยู่เต็มห้องของคุณส้มนอกจากนี้คุณพิมรี่พายก็ได้พานะฮะไปหาคุณหมอที่ด้านของกายภาพบำบัดด้วยและให้คุณหมอเนี่ยมาดูแลโดยรับผิดชอบค่ารักษาเองเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับซึ่งต่อมาคุณส้มครับได้มีการร้องเรียนนะฮะผ่านเพจหนึ่งว่าทีมงานของคุณพิมรี่พายเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือเธอเนี่ยได้ขนของนะฮะของขายแล้วก็ของใช้เนี่ยออกไปจนหมดเลยพอติดต่อขอให้เอามาคืนเนี่ยทางทีมงานคุณพิมรี่พายก็บอกให้จดมาว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
อืม
แล้วก็จะโอนเงินไปให้แต่ก็เงียบหายไปพร้อมตัดพ้ออีกว่าคลิปที่พิมรี่พายบอกตัวเองเดินได้แล้วเนี่ยแต่ความจริงยังเดินไม่ได้ทำให้คนหยุดบริจาคช่วยเหลือไปนะครับ
ค่ะ อืม รู้จัก
กระทั่งนะฮะเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 65 นะฮะก็คุณพิมรี่พายออกมาโพสต์คลิปชี้แจงเลยนะฮะเรื่องดังกล่าวบอกว่าเคสนี้เนี่ยจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือไป 120,000 บาท
ค่ะ
โดยอาการป่วยของคุณส้มมีโอกาสหายครับหรือว่าดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ
พร้อมนะฮะมีการแสดงหลักฐานบันทึกจากการรักษาคุณหมอด้วย
ค่ะ
เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 64 นั่นเอง
ค่ะ
ก็เป็นการรักษาครั้งสุดท้ายและระบุว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับและจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพจนเกือบปกติสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่คุณส้มอ้างว่านะฮะทีมงานเนี่ยนะครับพิมรี่พายทำความสะอาดห้องแล้วก็ ขนของไปหมดเลยนะฮะก็ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และไม่มีนะครับการรับบริจาคใดๆเกี่ยวกับเคสของคุณส้มเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยทางด้านของบริษัทที่ดูแลเรื่องของการดูแลเรื่องความสะอาดของพิมรี่พายจ้างเนี่ยมาเก็บของบอกว่าถ้าคุณส้มไม่หยุดทำให้บริษัทเสียหายก็จะดำเนินคดีกับคุณส้มด้วยนะครับพร้อมโพสต์เล่าแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยขอทานเนี่ยไม่เคยหมดไปเปลี่ยนสถานที่นะฮะจากท้องถนนมาขอความช่วยเหลือทางออนไลน์นะฮะนี่นะฮะแม่หมูพิมผกาโพสต์แบบนี้เลยนะทำเป็นอาชีพด้วยนะรู้ยังเพราะคนไทยในใจดีขี้สงสาร
ถูกต้อง
ขอทานออนไลน์นะฮะก็ต้องสร้างภาพให้น่าสงสารต่อไปนะฮะหายอดบริจาคเลี้ยงชีพต่อไปแฮชแท็กเล่าให้ฟังเฉยๆแม่เองก็โดนมาเยอะนะครับ
ก็คือว่าบ้านเราเนี่ยคนไทยเราจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือ เป็นคนขี้สงสาร
อืม
เป็นคนที่พอเห็นความสงสารเราจะเชื่อ
อืม
และเราก็จะศรัทธาเลย
ครับ
ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะสงสารก่อนเลยแล้วก็จะไปรู้ช่วยกันบริจาคนะนู่นนี่นี่คือนิสัยคนไทย
อืม อืม ระดมกันหมดเลยเนาะ
คือเป็นคนที่สงสารมันไม่ผิดหรอกค่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมันไม่ผิดนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่า
อืม ครับ
ไม่เกี่ยวกับเคสนี้นะคะบางคนเนี่ยอย่างที่พี่แม่หมูเขาโพสต์ก็ถูกเปลี่ยนจากมันขอทานข้างถนนเนี่ยมันก็มาเปลี่ยนเป็นขอทานในโลกโซเชียลไง
อืม อืม
นะคะ มีเพื่อนพี่คนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าไม่มีตังค์
อืม
แล้วก็ไปยืมเพื่อนแล้วก็ยืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังก็บอกว่าเนี่ย เป็นเอดส์
อืม
ไม่มีตังค์กินยาตาน
อืม
ก็3,000
อืม
อะไรพวกเนี้ยเข้าใจไหม
เข้าใจ
มันก็จะงัดกลเม็ดเด็ดพายเพื่อที่จะดึงเงินในกระเป๋าเราออกมาให้หมดนะคะ
อะไรก็แล้วแต่ให้ ให้เราเห็นใจอ่ะ
ให้เราเห็นใจนะคะ
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะทนทนดูกันไปค่ะนะคะอย่าไปซีเรียสเยอะ บางทีเขาอาจจะมีเงินมากกว่าเราด้วยซ้ำไปนะคะอย่างโอมนี่เคยไปไหมไปนั่งขอทาน
จริง <laughs> จะไปขอทานทำไมไม่มี
ใช่ไหม
เรา ครบทุกอย่าง
เรามีครบทุกอย่าง
เออ เราจะไปขอทานทำไมอ่ะ
มี อะไรบ้างที่บอกว่าครบทุกอย่าง
ก็เรา ร่างกายเราไม่ได้พิกลพิการเรา32ครบเออเราจะไปขอทานทำไมอ่ะ
อ๋อ พี่ก็ตกใจว่าโอ้บอกมีครบทุกอย่างพี่นึกถึงอีกอย่างเลยนะ
อะไรอ่ะ
มีนมผมยาว
<laughs> ไม่มี อันนั้นเราไม่ใช่นะฮะ
รันเซนเซอร์ด้วยนะมึง
ขยันพูดเขาต้องเป็นเซ็นเซอร์ไม่ต้องเซ็นเซอร์เลยนะ
เอา น้องก็จะได้มีงานทำ มาตัดง่ายๆก็ไม่ใช่เราสิ
<laughs> เออ นั่นแหละก็ ประเด็นของที่แม่หมูมาโพสเขาก็นั่นแหละเขาเข้าใจนะฮะแต่ว่าเคสของคุณส้มดูแล้วก็คือสรุปสั้นๆแล้วคือคุณส้มอ่ะอยากได้การบริจาคต่อครับ
ไม่ได้หรอกพี่ส้มเราต้องทำมาหากินเองใครจะมาเลี้ยงเราทั้งชีวิตนอกจากตัวเราเอง
คืออันเนี้ยแม่เข้าใจไหมว่าคุณหมอเขาไปรักษาตามตารางใช่ไหมแล้วคุณหมอไปรักษาแล้วคุณส้มบอกว่าไม่ต้องมารักษาแล้วเพราะคุณส้มกลัวหาย
ก็จบไง หายแล้วก็จบไง
นะเพราะว่าถ้ากลัว
มันเป็นเรื่องปกติกับคุณน้องส้มนะคะเพราะเราหายแล้วเราก็ต้องยืนด้วยตัวเอง
แต่เขาไม่อยากหายไงเพราะว่าถ้าเขาหายปุ๊บเดี๋ยวจะไม่ได้เงินบริจาคไง
น้อง ส้มคะน้องส้มต้องหายค่ะ <laughs> โรคนี้มันหายค่ะนะคะถ้าน้องส้มไม่หายน้องส้มก็นอนอย่างนั้นต่อไปนะคะ
ก็นั่นแหละเขาจะนอนอย่างนั้นต่อไปไงเพื่อจะได้บริจาคตลอดไง
ก็ ไม่มีใครเขาบริจาควันนี้ยิ่งเขามาเปิดป้ายอย่างเงี้ยยิ่งยอดบริจาคมันจะไม่ได้นะคะ
เออ แล้วนั่นแหละคุณส้มก็ต้องนะ
ก็มีอยู่คนหนึ่งไงก็ คู่ปรับเอมมี่แม็กซิมไงพี่เต๋าไปออกรายการฉันไง
อืม
บริจาคไปบริจาคมาได้มา8 ล้านอ่ะ
อ่า
ได้มา8 ล้านแต่เขาก็เล่าให้ฟังอ่ะนะฮะว่า8 ล้านเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าแม่ป่วย
อืม
เขาหายแม่ป่วย
อืม
แล้วก็ แฟนก็เลิก
อืม
ตบตีกันหน้าตลาด
อืม
นั่นแหละชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะ
ครับ
เราทำมาหากินเองดีกว่าค่ะ
ครับ
นะคะทำมาหากินเองดีกว่า
เออ
เราอย่าไปให้ อย่างนั้นเลยนะคะทำมาหากินเอง
จริงนะ จริง แบบแปะเลขเนาะแบบว่าโน่นนี่นั่น บางคนป่วยทั้งปี <laughs> ไม่หายนะบางคนเห็นนะ ป่วยทั้งปีไม่ยอมหาย
เธอยังเจอเหมือนฉันเคยสมัยฉันเป็นนักศึกษาไม่รู้ละลูกสมัยเราเรียนศรีปทุมมีป่ะ ที่บอกพูดไม่ได้แล้วเอาของมาขายอ่ะ ยังอยู่ใช่ไหม
ยังไม่เจอไม่ใช่ยังอยู่
ยังไม่เจอเหรอ รุ่นฉันแม่งมาทุกวันเลย
เออ เออเออเออ
หน้าตาดีอยู่นะ
เออ
ห้องน้ำไป
เฮ้ยแม่ไม่ได้
ห้องน้ำหมายความว่าเอาเงินไปให้ที่ห้องน้ำ
เออแล้วทำไมซื้อขายข้างนอกไม่ได้อยู่ยังไง
มันดูน่าเกลียด
อ๋อ
แต่หน้าตาหล่ออยู่แต่บอกว่าตัวเองอ่ะไม่มีเสียงเกิดจากอุบัติเหตุเขาก็จะเขียนเป็นแผ่นกระดาษไง
อืม อืม อืม
กินได้อยู่นะก็สะกิดกับเพื่อนกระเทย
เออ เออ
ไปห้องน้ำไป
เออ
ลากกินซะให้เข็ด
เออจะได้ไม่ต้องมาขายแถวนี้
ถูกต้องนะคะฉันได้ให้บริการคุณแล้วคุณต้องจ่ายเงิน
เออ ตายแล้วมาผิดที่นะฮะ
เออ
นี่ดีกว่าครับไปดูนี่ดีกว่าครับนางเอกช่องดังนะคือช่อง7นั่นแหละเขาบอกมาเลยเปิดใจครั้งแรกครับหลังเลิกกับแฟนหนุ่มที่คบกันมา8ปีครับ
ใครอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งนางเอกนะฮะที่มีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับคุณเกรซพัสสิตาครับนักแสดงที่โด่งดังจากละครเรื่องสะใภ้พญายมหงส์สะบัดลายและก็ลูกทาสนะครับซึ่งอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าเธอเนี่ยได้คบหาดูใจกับนักแสดงหนุ่มในวงการสังกัดอีกช่องหนึ่งคือช่อง8ครับที่ชื่อว่าคุณเบนซ์พิสิทธิ์พลนะครับล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจถึงความรักกับหนุ่มคนนี้แล้วครับว่าตอนนี้ห่างกันแล้วใช้คำว่าเลิกได้เลยจริงๆคบกันมา8ปีก็เข้าปีที่9นะครับมาถึงจุดหนึ่งความสัมพันธ์ก็ต้องหาความชัดเจนอะไรหลายอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ต่างคนต่างเดินออกมาไม่ใช่เราไม่รักกันแล้วนะแต่จุดหนึ่งเราแค่รู้สึกว่าเรารักตัวเองน้อยเกินไปจะต้องมานั่งคุยกันนะครับส่วนสาเหตุหลักๆนะฮะที่ คือเราเนี่ยยังไม่มีเป้าหมายในอนาคตของเรื่องความสัมพันธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่คบกันได้ถึง7ปีเหมือนเป็นอาถรรพ์เลข7เลยจริงๆเขาว่ากันนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยก็ตกลงว่าจะปรับตัวเข้าหากันนะและก็ปรับกันมา 1-2 ปีแล้วรู้สึกว่ามันก็ต้องสต็อปไว้ก่อนนะครับ
เออเลิกไปเถอะลูก
หลังๆก็คือเรื่องขององค์ประกอบหลายอย่างอย่างเช่นคือเขาเป็นคนดีมากๆซื่อสัตย์กับรักแต่เราเนี่ยปรับกันแล้วมันพยายามจนเหมือนเหนื่อยแล้วนะฮะ
อืม หนูเดี๋ยวเขาเป็น
พอมีคำว่าเหนื่อยในความสัมพันธ์ก็ไม่มีความสุข
เดี๋ยวเขาเป็นคนดีมากๆแล้วเราต้องปรับมึงจะต้องปรับอะไรกันวะ
นี่ไงเขาบอกว่าแปลกไหมว่าชมผู้ชายว่าเขาดีแต่ก็ยังเลิกไง
กูว่าไม่ใช่ละ
อืม
อันนี้บทละครละ
เออ
หนูต้องพูดความจริงในการให้สัมภาษณ์ลูกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะถ้าเขาเป็นคนดีมากๆมันไม่ใช่สาเหตุของการเลิกกันค่ะ
เออ อืม
หรือมันจะเป็นสาเหตุว่าคุณดีเกินไป
เออคนดีเกินไป
แต่เปล่าหรอกมันไม่มีคนอื่น
อืม เออ
มัน <laughs> ไปคุยกับเด็ก
เออ
<laughs> กูเจอมาเยอะ
เออ
โอมเคยเจอไหม
เจอเคสแบบไหนประมาณ
พี่โอมขอ เราห่างๆกันสักพักได้ไหมลูกเพราะว่า
อืมพี่โอมดีเกินไป
พี่โอมดีเกินไป คือคบมาประมาณ10 ปีพี่โอมไม่เคยปี้หนูเลย
อ่ะดีไง เราต้องคนดีเราไม่
ไม่ดี กูถือว่าเป็นการดูถูกกู
ก้าวก่ายน้อง
กูไม่ได้ยากอย่างที่คิดเอาตีนสะกิดก็ได้แล้ว
<laughs> อ๋อ <laughs> อ่ะเราก็ให้เกียรติ
นะ
เราให้เกียรติ
คบกันมา20 ปีแม่งไม่เคยจับมือกูเลยแต่บอกว่าเราเป็นเมีย
เออเราให้เกียรติไม่อยากแตะอ่างอืม
แต่ไม่เคย ปี้กูเลย
เออ
เป็นเมียเมียช่วงไหนคะ
เออ <laughs> หัวใจรักด้วยใจ
โอ้ไม่เอา
กายไม่ต้อง
กูไม่ต้องการแค่หัวใจอย่างเดียว
<laughs> ทำไมอ่ะ
กูต้องการดุ้นด้วย
<laughs>
ชีวิตกูอยู่ได้เพราะดุ้น
เออเออนะฮะ
นะคะหรืออีโอมึงอยู่ได้เพราะหัวใจ
หัวใจ
อีตอแหล
ทำไมอ่ะ
เวลารูปมึงลงใน เฟซบุ๊กน่ะ
ทำไม
โอ้โหหาดุ้นสุดพลัง
<laughs> ไม่มีหรอก
โอ้ใช่ไหมดัน
มันก็เป็นแค่แคปชั่น
มันเป็นแค่แคปชั่นแต่มึงอะหาดุ้นเลยกูรู้
ไม่หามันเป็นแค่แคปชั่น
เมื่อก่อนกูเคยโพสแบบมึงแต่กูไม่กล้าทำแบบมึงเพราะมันดูต่ำ
เออ โอ้ย มันเป็นศิลปะ
ศิลปะผีอะไรล่ะ
มันเป็นศิลปะ
น่าเกลียดทำตัวทุเรศโพสหาเคผู้ชาย
ไม่เคยมีแคปชั่นโพสหางั้นเลย
ไม่งั้นมึงจะได้ทั้งบึงเหรอ
ไม่มีหรอกนะ
เอ้ ยอีกอบจะบอกแม่จัดการเลยอีนี่มันตอแหล
นี่ไปทำจมูกมาจมูกยังไม่หายบวมนะรถชนเย็บผ้าเข็มไปแล้ว
เดี๋ ยวทำมากี่เดือนแล้ว
มันเพิ่งทำมาได้ไม่นาน
อ๋อก็รอ30 วัน
ไม่ก็รอ30 วันใช่ไหมรถ
อีเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นมันต้องรอ100 วัน
เป็นรถชนไง
ไม่มันต้องรอ 100 วัน
หัวแตกเย็บผ้าเข็ม
ให้อีมีกรอบมันต้องรอ100 วัน
จมูกไม่หายบวมเลยหัวแตกเย็บผ้าเข็ม
เดินเยี่ยอะไรหัวแตก
โดนรถชนไง เออไปชนกับเขาชนกับคนแก่วันนี้เอาใหม่ตัดใหม่แล้ววันนี้ตัดใหม่แล้วเห็นโพสต์อยู่
ตัดไหม ไหมที่จมูก
เออใหม่ที่
อ๋อไหมหัวตัดแล้วไหมจมูกยังไม่ตัด
เออหรือว่าตัดจมูกวะ
กูจะไม่รู้มึงเหรอ
ทำจมูกต้องตัดใหม่ไหมมันต้องไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยทำ
เออไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะตัดที่หัวมันมั้ง
ไม่เคยทำ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะเท่าที่ทำมาไม่เคยตัด
<laughs> เออแต่มันไม่ต้องตัดหรอก
มันแล้วแต่หมอไหมอ่ะบางทีเขาใช้ไหมละลายเปล่า
หรอ เออแต่
ไม่รู้นะฉันไม่รู้อันนี้ฉันไม่รู้จริง
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มันบอกว่าวันนี้ถึงวันเวลาเอาใหม่ออกเออน่าจะอย่างนั้นแหละ
กูว่าตัดไหมหัวหรือเปล่า อ๋อ
แต่มันไวไปไหมอะแค่ไม่กี่วันเอง
ฉันเคยไปเยี่ยมลูกสาวฉันจะผ่าแปลงเพศอ่ะ
อืม
โอ้โหนอนอยู่บนเตียงสา ทางขา
อืม
มีทั้งท่อปัสสาวะท่อเลือดอ่ะ
อืม
เต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วฉันก็แบบโอ้ตายแล้วคนเราจะแปลงเพศนี่แบบโอ้โหมันต้องใจจริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องใจจริงๆอ่ะ แล้วก็จะกินอะไรก็ต้องระวัง
อืม
แล้วข้างๆมันอ่ะก็มีแบบเคสดึงหน้าน่ะ คือถลกหนังหน้าขึ้นมาจนช้ำตาบวมปิ่งเลยอ่ะแล้วก็
อืม
พอกเป็นสาลี่เลยอ่ะแอปเปิลเนี่ยเคยเห็นแอปเปิลมาจากเมืองจีนไหม
อืม อ่า
มัดอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ่า
นั่งนอนกันเต็มเป็นอาซิมอาม่าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ แต่บางคนก็ทำจมูกแหลมเนาะพอหน้าบวมไปนี่โอ้โห
อืม
กลัวหนังจมูกจะทะลุเหลือเกิน
ใช่นะครับ
นะคะ ก็ไม่ว่ากันเพราะเป็นเรื่องของความสวยความงามเงินใครเงินมัน
ครับ ใช่นะฮะ ถูกต้อง
นะคะ โอมเคยทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมหรือผ่าตัดไม่มี
ไม่มีไม่มีถ้าผ่าตัดยังไม่เคย
ยังไม่แปลงเพศตอนนั้นทำแล้ว
<laughs> ยังไม่แพงเพศสิยังไม่เคยผ่าตัด
มึงเคยไปแปลงเพศมึงเคยบอกกูก
เหรอั
บหมอปลา
เออ ตอนนี้คงยังไม่รับตอนนี้กำลังโดนทัวร์ลงอยู่
มีคนมาเม้นในใต้โพสต์เราที่ฉันพูดบอกสงสารพระจะจำได้ปะ มีคนมาบอกว่าเต๋าไม่ทำการบ้านเป็นยังไงบ้างล่ะอีเหี้ยไม่ทำการบ้านอ่ะคดีพลิกไหมล่ะ
อืม
มึงจำไว้นะ มึงไปด่าเขาอะให้กูด่าเขาอะต่อให้เขาผิดเขาก็ฟ้องกูได้
อืม
มึงจำไว้มึงอย่างโง่
อืม
มึงอย่างโง่มึงอะนะไม่ทำการบ้านและไม่อ่านหนังสือด้วย
อืม
ไม่รู้กฎหมาย กูต้องสรุปเป็นกลาง จะเรียกว่าควายก็น้อยไปต้องเรียกว่าโคตรควาย
อืม
เวลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีสองกรณีเนี่ย ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดเนี่ย เราคุยกันเองนอกรอบก็ได้แต่ถ้าเกิดไปด่าเขาออกอากาศเขาต่อให้เขาผิดเขาก็ฟ้องเราได้ข้อหาหมิ่นประมาท
อืม
เพราะเราไม่ใช่ศาลที่จะมานั่งตัดสินใคร เต่าไม่ทำเนี่ยเต่าไม่ทำการบ้านกูทำการบ้านก่อนมึงอีก กูทำการบ้านแต่กูเลี่ยงที่จะพูดเพราะศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
เต่าไม่ทำการบ้าน เป็นยังไงล่ะคะอีกคนทำการบ้าน ตกยกเซต
อืม
คดีพลิกเป็นไงล่ะเขาฟ้องหมดเลยเห็นไหมล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเขาฟ้องหมดเลยอ่ะ
อืม
เต่าไม่ทำการบ้านเก่งเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินมึงเก่งมึงมาดีเบตกับกู จะตอกให้หน้าหลุดเลย อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
พักเบรกดีกว่านะฮะ
จีเฮิร์บค่ะนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกแรกแล้วเนาะเบรกช่วงต้นเบรกแล้วนะคะว่ามันดีวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ค่ะ ครับ จัดเลยนะครับ1หลอดเนี่ย120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับราคาหลอดละ230 บาทครับแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยซื้อ5หลอดนะฮะในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับเก็บเงินปลายทาง สำหรับไปเงินปลายทางเนี่ยเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะครับสนใจโทรได้เลยนะฮะ0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยที่มุมขวาหน้าจอนะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อโฆษณากับรายการเรานะครับก็โทรได้เลยนะครับ0900899995 นั่นเองจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ